สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับข่าวในแวดวงทางด้านการทหารนะครับข่าวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับผมมักจะมีการนำเสนอที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะที่มาจากฝั่งรัสเซียและก็ฝั่งยูเครน ผมกำลังจะกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายนี้ครับ ได้มีการนำอาวุธตัวใหม่ที่มีการพัฒนา แต่ยังไม่เคยนำมาใช้งาน จนกระทั่งครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ รัสเซียครับก็เริ่มที่จะนำอาวุธไฮเทคของพวกเขาที่เคยมีการออกมาพูดถึง หรือถ้าเป็น FC ฝั่งตะวันตก ก็บอกว่า โฆษณาอาวุธของตนเองซะเยอะนะครับเอามาลองเล่นกันซะหน่อย รัสเซียก็เอามาเล่นกันเลยฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ขีปนาวุธที่นำไปติดตั้งบนเครื่องบินแบบมิก 31 นั่นก็คือเจ้าคินซาน คินซานมันก็เป็นขีปนาวุธแบบหนึ่งนะครับที่นำมาจากอิสคันเดอร์นี่แหละ อิสคันเดอร์มันยิงมาจากภาคพื้นดิน แล้วก็ดัดแปลงไปติดตั้งบนเครื่องบินรบที่มีขนาดใหญ่ก็คือมิก 31 แทนที่จะมีการปล่อยจาก บนบก ก็กลายว่า ปล่อยจากบนอากาศ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าระยะปฏิบัติการมันก็จะเพิ่มขึ้น แถม ความเร็วก็จะสตาร์ทได้โดยง่ายครับ รัสเซียก็นำเอาคินซานมาใช้แล้วครับก็คือการไปเล่นงานระบบป้องกันภัยอากาศแบบแพทริออต ครั้งแรก ก็โดนหยามว่าแพทริออตนะครับทำการสอยมาร่วง พอครั้งที่2ครับทีนี้รัสเซียมาเป็นฝูงเลยครับ ส่งคินซานจำนวนไม่ต่ำกว่า5ลูกครับไปยังระบบแพทริออต สื่ออเมริกาออกมายอมรับว่ามันเสียหายจริงครับ คินซานเนี่ยมันมาสร้างความเสียหายให้แก่ระบบป้องกันภัยอากาศแบบแพทริออต ก็เป็นข่าว และในวันนี้ครับก็จะมีการพูดถึง เรื่องของกองทัพเรือ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ครับกองทัพเรือรัสเซียนั้นได้ทำการทดสอบทดลอง อาวุธตัวใหม่ๆซึ่งเรียกว่าเป็นขีปนาวุธในชั้นแนวหน้าที่มีชื่อว่า เซอร์โคนครับ เซอร์โคนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นขีปนาวุธ ในระดับที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก เพราะว่ามันมีความเร็วเกินกว่า 5 มัค รัสเซียมักจะมีการอ้างอยู่เสมอว่าขีปนาวุธประเภทไฮเปอร์โซนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นคินซาน ไม่ว่าจะเป็นเซอร์โคนนี่นะฮะมันสามารถฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทุกระบบนะครับบนโลกใบนี้ จะไม่มีระบบไหนที่สามารถเข้าไปทำการสกัดกั้นมันได้ เพราะเนื่องมาจากว่าความเร็วของมันนั่นเองฮะ รัสเซียต้องการจะสื่อว่าลูกขีปนาวุธนะครับที่มาจากระบบแพ็ก2แพ็ก3เนี่ย มันตามไม่ทันหรอก แต่มันก็มีภาพปรากฏนะครับว่าแพทริออตนะฮะ รุ่นแพ็ก3เนี่ยเคยได้ทำการสอยขีปนาวุธ ไม่รู้ว่าจะเป็นคินซาน ไม่รู้ว่าจะเป็นอิสกันเดอร์หรือไม่นะครับก็มีการปรากฏ เป็นข่าวแล้วก็รูปภาพมาแล้ว ทีนี้กองทัพเรือรัสเซียนะครับก็เป็นกองทัพเรือในเขตของทะเลดำ กองเรือตรงนี้ก็จะมีการประจำการด้วยเรือขนาดเล็กก็เป็นเรือประเภทคอร์เวตครับ จะมีขนาดที่เล็กกว่าเรือฟริเกต มันก็ขึ้นชั้นได้ประมาณเท่านี้ครับ แต่ว่าเรือคอร์เวตของรัสเซียเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่า เรือถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กนะครับแต่เขี้ยวเล็บที่มันมีการติดตั้งมาบนเรือนี่เรียกว่าครบครัน แต่ว่าปริมาณอาวุธที่มีการนำไปติดตั้งเนี่ยนะครับมันไม่มาก อาจจะ8เมตร12เมตรเท่านั้นครับเพราะเนื่องว่า ข้อจำกัดนะครับเรื่องของ ขนาดของตัวเรือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรองรับอาวุธได้อย่างมากมาย แต่ว่าเรือคอร์เวตบางลำของรัสเซียนะครับ ก็มีการติดตั้งขีปนาวุธประเภทความเร็วเหนือเสียงและรัสเซียครับก็เคยมีการนำเอาเจ้าเซอร์โคนนะมายิงแบบแอบยิงนะฮะคือไม่ได้มีการบ่งบอกให้ยูเครนเนี่ยรับทราบ ส่วนหนึ่งนั้นมันก็เป็นการปกปิดเทคโนโลยีทางด้านการทหารนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับยูเครนเนี่ยพวกเขาก็มีการไปเก็บซากตัวขีปนาวุธเนี่ยครับ นำมาประติดประต่อกันให้เป็นรูปเป็นร่าง ประติดประต่อยังไงก็ไม่รู้ฮะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับ ภาพกราฟิกนะฮะที่รัสเซียเนี่ยเคยได้มีการออกมาโฆษณา ในช่วงของการพัฒนาเจ้าเซอร์โคนเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างกันมาก เพราะว่าการยิงขีปนาวุธแบบนี้นะครับทางฝั่งยูเครนเองนั้นเขาก็มีฝ่ายนิติ ที่ต้องการเข้าไปตรวจสอบนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะต้องนำชิ้นส่วนซากต่างๆนำมาต่อเรียงกันแล้วก็ต้องการจะรู้ให้ได้ว่า มันใช่เซอร์โคนหรือไม่ แต่มันก็ยังคงเป็นความคาดเดาของนักวิทยาศาสตร์ของยูเครนนะครับว่า ไอชิ้นส่วนที่พวกเขาเก็บได้ทั้งหมดนี้ครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบขีปนาวุธ ก็เพราะว่า ชิ้นส่วนเหล่านี้นะมันค่อนข้างที่จะแปลกตาครับมันไม่เหมือนขีปนาวุธที่รัสเซียเคยมีการนำมาใช้ในช่วงของต้นสงคราม แล้วเหตุการณ์การโจมตีล่าสุดก็คือการพุ่งเป้าไปโจมตีกรุงเคียฟ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วมันก็เลยไปสร้างผลกระทบโดยตรงต่ออาคารบ้านเรือนของประชาชน และพลเมืองของยูเครนครับ5รายเนี่ยต้องระเหยไปในอากาศ ผลพวงก็มาจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธครั้งนั้น ขีปนาวุธแบบเซอร์โคนก็มีชื่อว่า 3M22 ครับ เขาก็ต้องการดูว่าชิ้นส่วนเครื่องยนต์กลไกการบังคับเลี้ยวมันจะมีลักษณะเช่นไร แต่เมื่อนำมาปฏิปต่อกันแล้วอย่างที่กล่าวว่ามันไม่เหมือนกับภาพกราฟิกนะครับ แต่มันจะมีหน้าตาเนี่ยที่มัน เป็นเหมือนรูปแบบเก่าๆ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีการฉีกรูปแบบออกไปบ้างนะครับ ในแง่ของการ ติดตั้งพวกเครื่องยนต์ แบบแรมเจ็ตนะครับ ที่ต้องการดูดอากาศจากด้านหน้า แล้วก็มีการเข้าไปทำปฏิกิริยากับเครื่องยนต์ทำให้ตัวขีปนาวุธนั้นมันมีความเร็วที่สูงมาก และก็โจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำ ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนไม่สามารถที่จะทำการสกัดกั้นมันเลยครับ ได้แต่น้อย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับ ขีปนาวุธแบบนี้มันจะไม่พุ่งเป้า ถึงแม้ว่าฝ่ายนิติวิทยาศาสตร์ของยูเครนก็ต้องการจะตรวจสอบให้ได้ แต่พวกเขาก็ยังคงมีสมมติฐานอยู่นะครับ ในประการแรกเนี่ยเขาก็บอกว่า มันยังมีข้อมูลเล็กน้อยที่จะอธิบายได้ว่าไอเศษซากดังกล่าวเนี่ยมันใช่เซอร์โคนหรือไม่ ในประการที่2ก็คือว่าไอ้เจ้าเซอร์โคนนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ต้นแบบที่แท้จริงนั้น มันจะใช่หรือไม่ เพราะว่ามันยังไม่มีเรื่องของภาพถ่ายที่ยืนยันได้ว่า นี่คือรายละเอียดของเซอร์โคนตัวเป็นๆ ก็เป็นแต่เพียงการคาดเดาทั้งนั้น ในอดีตที่ผ่านมานะครับ มันก็มีการทำภาพกราฟิกที่ลักษณะก็จะมีความคล้ายคลึงกับ ในฝั่งของอเมริกานะครับ ก็คือโครงการ X-51 ก็เป็นโครงการที่อเมริกานั้นต้องการจะมาสร้าง โครงการนี้ก็จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์ความเร็วสูงแบบสแกมเจ็ต ที่ต้องอาศัยการดูดอากาศจากด้านหน้านะครับ ซึ่งยูเครนเองนั้นก็เลยมีการประมาณเอาไว้ว่าการพัฒนาเซอร์โคนนั้นมันก็น่าจะมาจากการต่อยอดพวกขีปนาวุธในรูปแบบเก่าๆ เช่นโอนิกนะฮะ อย่างโอนิกเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณส่วนหัวของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องดูดอากาศ บริเวณรอบนอกของปลายจมูกที่มันแหลม เพราะฉะนั้นการต่อยอด ของเซอร์โคนเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะมีการต่อยอดมาจากขีปนาวุธในรูปแบบเดิมๆ